ครับผมสวัสดีนะครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านนะครับพบกับผมเป็นต่อการเทรดเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามากับรายการเมนูเทรดนะครับสถานการณ์ของ SET Index นะครับ มาดูกันนะครับ ตอนนี้เซตนั้นก็ยังคงอยู่ในกรอบของการ sideway นะครับ ไม่ยอมหลุดหนึ่งห้าสามศูนย์นะครับแล้วก็มีแนวต้านอยู่ที่หนึ่งห้าห้าศูนย์นะครับ เส้นยังคงแกว่งอยู่ตรงเนี้ยนะครับถ้าไม่หลุดนะครับก็จะขึ้นอย่างเงี้ยอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็กลับลงมาแล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงอะไรเงี้ยก็อยู่เงี้ยอีกสัก สองสามขยึกนะครับก็เหมือนอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย หนึ่งสองแล้วถึงลงนะครับนี่ก็หนึ่งสอง อ่า คือคิดว่า ให้เพื่อนๆ copy ชุดนี้ไปเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าตัวนี้มีแบบการ Copy หรือเปล่า มันก็จะเป็นเหมือนแท่งนี้นะครับเหมือนชุดนี้นะครับ ปึ๊บ เนี่ย ประมาณอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นเหมือนอย่างเงี้ยนะครับ คือมันจะยังไซด์เวย์อยู่นะครับจะยังไซด์เวย์อยู่ ประมาณนี้นะครับขึ้นไปเหมือนจะทะลุได้นะครับ แต่ก็ ปรับตัวต่ำลงมาแล้วก็หลุดนะครับเปิดแก็บตรงนี้หลุดลงมาอะไรเนี่ยครับมันชอบมันชอบเป็นประมาณนี้ อ่าเนี่ยอันนี้ผมวางให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันจะจริง ว่ามันจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับ ผมคิดว่าเป็นคล้ายๆนะครับคล้ายๆ เผลอๆมันจะเป็นเหมือนเหมือนกันทั้งเซตเลยหรือเปล่านะครับ ก็คือตรงนี้ซ้อนตรงนี้ พึบพึบพึบ อ้าว ไปเลยครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ คือ Copy แท่งเทียนของชุดก่อนมามาวางใส่ ประมาณนี้เลยนะครับ คล้ายๆกัน ถ้าเซตยังคงฟอร์มตัวเป็นการ sideway แล้วก็ down นะครับ sideway down ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ะ พูดง่ายเซตยังเป็นโซนของขาลงอยู่นะครับ และยังไม่ได้ปรับตัวขึ้นเป็น sideway up นะครับ การเทรดก็ยังคงระมัดระวังอยู่เช่นเดิม แล้วก็อยู่ในหุ้นที่ตัวไม่ใหญ่ที่เป็นแรงขายของต่างชาติมากนักนะครับ เรามาเริ่มตัวหุ้นที่น่าสนใจกันตัวแรกเลยนะครับ คือ cotto ครับ คืออ่า cotto เนี่ยขึ้นมาค่อนข้างสูงเนาะ ดังนั้นเนี่ย แต่แต่แต่ว่างบดีนะครับ ก็ไม่แน่นะครับ แต่ในสิ่งนี้คือทุกคนพอทุกคนรู้หมดแล้วเนี่ย มันอาจจะ กลั่นแกล้งนะครับ หรือถ้าไม่แกล้งก็คือเปิดโดดเลยครับ แล้วก็วิ่ง อันนี้คือโหดมาก เปิดโดด สองเก้าหก นี้นะครับ แล้วก็วิ่ง สามจุดแปด นี้นะครับ คือถ้าโหดขนาดนี้ก็ต้องตามนะครับ ใส่จิ้มข้อแม่งเลย เออ แต่ถ้าถ้าไม่ใช่ไหมครับ ก็คือ จุดรับอยู่ที่ สองจุดแปดศูนย์ นะครับ ถ้าปรับตัวต่ำลงมาเนาะ แต่ลักษณะแท่งเทียนของการปิดแท่งเต็มนะครับ มักจะเปิด แก็บอัพแล้วก็ให้เราวิ่งตามนะครับ ถ้าโหดสุดๆก็คือเปิดที่ สิบ สามจุดหนึ่งหก นะครับ คือ เปิดโหดมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ จุดคัดก็คือ สองจุดเจ็ดสอง นะครับ ถ้าไหลตัวต่ำลงมาที่ สองจุดเจ็ด นะ คัดออกไปก่อนนะครับสำหรับ cotto นะครับ ตัวที่สองเป็น ใช่ไหมวะ อ่า F fvc นะครับ fvc Future Vision Public นะครับ ตัวนี้ก็ เนี่ยนะครับ แท่งเทียนก็แท่งใหญ่ขึ้นไปเหมือนคล้ายๆกับ cotto นะครับ ก็โดน พอทุกคนเริ่มเข้ามารู้หมดเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เราเพิ่งจะฟอร์มตัวกลับคืนขึ้นไป ยังไงก็ตามนะครับ ตัว fvc เนี่ยต้อง ทะลุ high ขึ้นไปให้ได้นะครับ แนวต้าน high ก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม นะครับ จุด Stop Loss ก่อนหรือ จริงๆจุด cut ถ้าเข้าวันพรุ่งนี้นะครับก็รอดูดูที่นี่ก่อนนะครับจุดจุดจุดเข้านะครับที่ หนึ่งจุดศูนย์สาม หนึ่งจุดศูนย์สี่ เนาะ ตีว่า หนึ่งจุดศูนย์สี่ นะครับเป็นจุดเข้าถ้าปรับตัวต่ำลงมานะครับ แต่ถ้าไม่ตรงนี้จะเป็นจุดวาง trailing stop เรานะครับ จุดวาง stop เรา แล้วก็จุด cut ต่อเมื่อมันหลุดนะครับที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะครับ ถ้าหลุดลงมาก็ cut ออกไปก่อนนะครับมันอาจจะกลับมาสัก แนวโน้มของการสะสมได้นะครับ สำหรับตัว fvc ตัวที่สามเป็น simat นะครับ simat นั้นยังยังยังปรับตัวขึ้นไม่สูงมากนะครับแต่ simat ก็ยังมีความเสี่ยงในเรื่องของการ ติดต้านนะครับในกรอบของ หกจุดสาม นะครับถ้ายังไม่เลย หกจุดสาม เนี่ย อาจจะมีการแกว่งได้สำหรับ simat นะครับแกว่งในกรอบตรงนี้ก่อนแล้วถึงค่อยวิ่งนะครับ แต่มันก็ มันก็สวยครับ มันก็สวยนะครับ มีโอกาสขึ้นแท่งใหญ่ได้นะครับสำหรับตัว simat Upside ตรงนี้มีเท่าไหร่นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ตรงนี้ จุด stop อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าคุ้มนะครับครึ่งครึ่งนะครับ stop เมื่อหลุด ห้าหกห้านะครับห้าหกห้าเป็นจุด ห้าหกห้าเป็นจุด จุด stop loss จุดแรกนะครับจุดที่สองคือเมื่อต่ำกว่า ห้าจุดสาม นะครับ สำหรับตัว simat นะครับ แนวต้านอยู่ที่ หกจุดสาม แล้วก็ เจ็ดจุดศูนย์ห้า ตามฟิโบนัชชีนะครับตรงนี้แล้วก็ตาม อันนี้มันตามฟิโบนัชชีหรือตามแนวต้าน <laughs> ตามแนวต้านนะครับตามแนวต้านที่ที่ที่ผมไปดูของเก่านะครับผมก็ลากมา เวลาดูแนวต้านของเก่าก็คือดูจุดที่มันเป็นจุด ตัดบนตัดล่างชนกันอย่างเงี้ยนะครับ ที่มีนัยยะนะครับ บนล่างที่มีนัยยะนะครับ ก็จะได้แนวรับแนวต้านที่แข็งแกร่งนะครับ คืนขึ้นมาฝั่งนี้นะครับ โอ้ไกลจัง อืม ครับก็จะได้แนวรับแนวต้านที่แข็งแกร่งนะครับ คือถ้าชนเจ็ดบาทเนี่ยยังไงก็ต้องไหลลงมาแน่นอนนะครับไหลกลับลงมาก่อนแล้วก็วิ่งขึ้นไปใหม่นะครับ ถ้าไม่ไหลก็ต้องแบบนี้นะครับก็คือชนแล้วก็ พักหน่อยแล้วก็ขึ้นไปต่อครับสำหรับ simat นะครับ ตัวที่ สี่ นะครับเป็น trubb นะครับ ไทยรับนะครับ ไทยรับเบอร์นั้นขึ้นตัวขึ้นมาร้อนแรงพอสมควรแล้วแหละนะครับการเทรดของไทยรับเบอร์นั้นค่อนข้างที่จะ ต้องให้ความระมัดระวังด้วยเช่นกันนะครับแต่กราฟเนี่ยเบรก กรอบของการ sideway สะสมตรงนี้มาได้แล้วนะครับ ที่เหลือก็คือว่าการยืนเหนือ สองจุดเก้าหก ยืนให้ได้นะครับ ถ้ายืนเหนือ สองจุดเก้าหก ได้นะครับก็มีลุ้นไปต่อที่ high สามจุดสอง นะครับแล้วก็ แนวต้านที่ถัดๆไปนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้วาง Fibo เนาะ ก็จะลากจาก ข้างล่างนะครับขึ้นไปจุด หัวแรกนะครับ แล้วก็ลงมานะครับ ทีรับเนี่ยขึ้นมา อ พอสมควรแล้วนะครับ แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะ ไปหรือเปล่านะครับ สิบ บาทนะครับต้องดูของเก่าครับว่า ไฮสูงสุดของทีรับอยู่ที่ไหนนะครับ แค่หกนะครับแค่หกบาทครับสำหรับทีรับ ก็ จุดตรงนี้ก่อนละกันนะครับ สามจุดสอง แล้วก็ สี่จุดสี่ นะครับ สำหรับทีรับนะครับถ้าเบรกขึ้นไปได้เนาะ วอลุ่มมาแท่งแรกนะครับ จุดรับก็คือ ตรงนี้นะครับ สองจุด แปดหก นะครับ สองจุดแปดหก นะครับ ตรงนี้เป็นจุดรับจุดที่หนึ่งนะครับ จุดคัดก็คือเมื่อปรับตัวต่ำลงมากว่า สองจุดเจ็ดสอง นะครับก็จะเป็นจุดคัดสำหรับตัวทีรับนะครับ ตัวที่ห้าเป็น ea นะครับตัวใหญ่นิดนึงนะครับ ea ก็ยังไม่เบรกทะลุแนวต้านนะครับแต่ว่า ทรงกราฟนั้นเริ่มมา เขียวเป็นแท่งแรกนะครับก็แล้วก็อยู่ในโซน buy นะครับ อยู่ในโซน buy ตรงนี้ถึงแม้จะ sideway ก็คิดว่าน่าจะเป็นราคาที่ไม่ได้สูงมากที่จะลุ้น ในการที่จะวิ่งไปหา high เดิมนะครับ ก็จะให้ผมตอบแทนอยู่ที่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จุด stop loss คือสี่นะครับครึ่งครึ่ง ก็ถือว่าไม่ ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับถ้าไม่หลุดเนาะ แนวรับก็อยู่ประมาณตรงนี้แหละครับห้าสิบเก้านะครับขึ้นไปนะครับก็ซื้อๆไปแล้วก็ถือนะครับ หกสิบแปด ก่อนสำหรับ มี หกสิบสี่จุดห้า แล้วก็ หกสิบแปดจุดสองห้า สำหรับแนวต้านของ อี เอ นะครับ อาจจะ take profit ขายนะโซนนี้ถ้าวิ่งไปถึงนะครับ ตัวที่หกตัวสุดท้ายคือ asimar นะครับ asimar ก็เป็น sideway up นะครับ sideway up ก็ค่อนข้างอืดนิดนึงนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตรงนี้แต่ว่า โซนที่อยู่ณจุดเนี้ยเป็นโซนที่แบบว่าโซนถูกนะครับ โซนถูกนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้แพงมากอะไรนะครับ ราคาตรงชุดกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้เป็นกรอบของ ของถูกนะครับ ก็ถ้าหลุดกรอบนะครับที่ สองจุด หกหก ก็คัดไปเลยนะครับแล้วก็ไม่ต้องยุ่งกับมันนะครับ แต่ถ้าทะลุขึ้นไปได้ก็คาดหวังที่ สามจุดห้าศูนย์ นะครับ อัพไซด์ด้านบนนะครับถ้าวันพรุ่งนี้เปิดโดดขึ้นมาก็ สิบเก้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับ asimar นะครับ จุดคัดก็อยู่ประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ก็ถือว่าอัพไซด์ก็บวกค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็บวกลบค่อนข้างที่จะรุนแรงนิดนึงนะครับสำหรับตัว asimar นะครับ ประมาณนี้นะครับหกตัวหกตัวอันนี้เป็นโซนล่างๆทั้งหมดนะครับมีเป็นโซนที่แบบสัญญาณเหมือนกับ buy buy เริ่มต้นนะครับก็คือ อาจจะยังไม่ขึ้นเลยหรือว่า อาจจะขึ้นช่วงแรกๆอะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับเทรดด้วยความระมัดระวังครับผม